สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง May Daily Day วันนี้ในช่องของเรามีสมาชิกใหม่ให้เพื่อนๆทุกคนมารู้จัก นั่นก็คือ เต่าญี่ปุ่น หรือเต่าแก้มแดง ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเต่าสายพันธุ์นี้กันก่อนเลย ทำไมชื่อเต่าญี่ปุ่น สันนิษฐานว่า เพราะพ่อค้าชาวญี่ปุ่น เอาเต่าชนิดนี้มาขายเป็นคนแรกในประเทศไทย หรือพ่อค้าไทยนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น ปัจจุบันเต่าญี่ปุ่น เพาะพันธุ์ในไทยได้แล้ว ไม่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศแล้ว ถิ่นกำเนิดอยู่ที่ทวีปอเมริกาเหนือ ไม่ได้มีถิ่นกำเนิดที่ประเทศญี่ปุ่นอย่างที่หลายคนเข้าใจกันผิด
No. No!
เต่าญี่ปุ่นนี้มีจุดเด่นแถบสีส้มหรือแดงอยู่ที่ข้างดวงตาน้อง จึงมีชื่อว่าเต่าแก้มแดง มีชื่อภาษาอังกฤษคือ Red Ear Slider เท้าทั้งสี่ข้างมีพังผืดช่วยให้ว่ายน้ำได้ดี เมื่อแรกเกิด กระดองจะมีสีเขียว น้องเต่าตัวเล็กๆที่ขายกันทั่วไปจะมีอายุประมาณ 2-3 เดือน เต่าญี่ปุ่นนี้ไม่ได้ตัวเล็ก สีเขียว น่ารักอย่างนี้ตลอดไป พอโตขึ้นกระดองจะเปลี่ยนเป็นสีคล้ำขึ้น ขนาดเต่าเมื่อโตเต็มที่ประมาณ 1 ฟุต อายุโดยเฉลี่ย 20-30 ปี เราจะต้องดูแลเขาไปอีก 30 ปีเลย คิดให้ดีก่อนเลี้ยงนะคะ เมื่อซื้อเต่ามาเลี้ยงแล้ว เลี้ยงไปนานๆเกิดเบื่อหรือ พอน้องเต่าตัวใหญ่ขึ้นไม่มีพื้นที่กว้างพอจะเลี้ยงได้ หลายคนเลือกที่จะไปปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติ ไปเป็นปัญหาต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เพราะเต่าญี่ปุ่นนี้ นิสัยดุกว่าเต่าไทยทั่วไป และกินสัตว์อื่นเป็นอาหารด้วย คิดให้ดีก่อนเลี้ยงนะคะ สถานที่เลี้ยง จะใช้ตู้เหมือนตู้ปลา หรือถาด หรือกระมังก็ได้ ขนาดให้ใหญ่กว่าตัวเต่าประมาณ4 เท่า ว้าว เนื่องจากเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ จึงต้องมีพื้นที่แห้ง จะใช้หินก้อนใหญ่หรือขอนไม้ก็ได้ เพื่อให้ได้ผึ่งแดด หรือผึ่งไฟด้วย ควรให้เต่าได้รับแสงแดดบ่อยๆ เพื่อให้ได้รับวิตามินดี เพื่อให้เต่าและกระดองแข็งแรง แต่อย่าตากแดดจัดๆนะ ควรมีที่หลบแดดให้น้องเต่าด้วยค่ะ ไม่อย่างนั้น น้องอาจจะร้อนเกินไปจนตายได้ น้ำต้องเปลี่ยนบ่อยๆ เพื่อป้องกันเชื้อโรค เพราะมีทั้งเศษอาหารที่เหลือกับของเสียที่เต่าถ่ายออกมา จะใช้ระบบกรองน้ำเหมือนตู้ปลาก็ได้ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ น้ำที่ใช้เลี้ยงจะเป็นน้ำประปาที่ตั้งพักไว้2 คืนแล้ว หรือน้ำกรองที่เราดื่มก็ได้ อาหารเม็ดสำเร็จรูปสำหรับเต่าจำเป็นต้องกินเพื่อเพิ่มแคลเซียมและแร่ธาตุเพื่อให้กระดองน้องแข็งและสมบูรณ์ ส่วนเนื้อสัตว์ เช่นกุ้ง ปลา หนอน พืชใบเขียว เช่น ผักบุ้ง ผักกาด การผสมพันธุ์เต่าญี่ปุ่น เต่าจะผสมพันธุ์กันในน้ำระหว่างเดือนสิงหาคมถึงมิถุนายน แล้วตัวเมียจะขึ้นมาวางไข่บนทราย ไข่ใช้เวลาฟักเป็นตัวประมาณ 60-75 วัน อายุเมื่อพร้อมผสมพันธุ์ประมาณ 2 ปีถึง 7 ปี ตัวผู้จะเล็กกว่าตัวเมียเล็กน้อย อย่าเขี่ยมือนะ เดี๋ยวตก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ